เกิดมาเคยเห็นเด็กปากแหว่งเพดานโหว่ไหมนั่นแหละเด็กปากแหว่งเพดานโหว่นะ คิดดูว่าเกิดมาก็ปากแหว่งเพดานโหว่แล้วอาจารย์ก็ดูว่าอันนี้มันคล้ายๆพวกที่ชอบไปตกปลาทำให้เหงือกให้ปากปลามัน เนี่ยมันเวอะมันมีแผลนั่นเอง แล้วคิดดูเด็กเกิดมาปากแหว่งเพดานโหว่อาจารย์เคยไปที่โรงพยาบาลรามาไปเห็นเด็กเขาตัวเล็กๆปากแหว่งเพดานโหว่กว่าจะผ่าตัดให้ คือสภาพเป็นปากธรรมดาเนี่ย ไม่รู้ว่ากี่ครั้งนะพอเราระลึกถึงตรงนี้ได้ ถ้าเราไปตกปลาเนี่ยนะ เราจะต้องมานี่แค่เศษกรรมนะเราต้องมาเกิดเป็นเด็กปากแหว่งเพดานโหว่ ไม่เอาดีกว่าเราก็ ไม่เอาละ ก็ไม่ไปตกปลาละ นี่คือข้อเดียวก็เป็นศีลนะเป็นศีลเฉพาะหน้านั่นเองนี่ต่อไปศีลอันที่สองเขาเรียกว่า ศีลที่เกิดจากการสมาทานอันนี้เรียกว่าสมาทานวิรัตนั่นเองศีลที่เกิด